New Maserati Levante ตัว Hybrid สังเกตเห็นว่าห่างกันเยอะมาก แต่เขาไม่ใช่ Long Wheelbase Position คนขับ นี่คือหลักการดีไซน์ของ Maserati Matrix LED เปิดปิด ปรับสูงต่ำออโต้โลโก้ Maserati มีฝาปิด เพราะฉะนั้นซึ่งอันเนี้ยเป็นออปชันเพิ่มส่วน Air Vent ตรงเนี้ยเวลาสตาร์ทรถเขาจะเปิดได้ ผมว่าหน้าตาเขาดุดี เป็นสีน้ำเงินเป็นขอบตัวโครเมียมเนี่ยรอบคัน มีมัดกล้ามขยายไปเหมือนคนเล่นกล้ามอะฟังเสียงกันดีกว่าว่าสตาร์ทแล้วเป็นไง รู้สึกเลยว่ามันรวยแต่รวยในอีกรูปแบบหนึ่งอะเสียๆหน่อยใช่ไหม นี่วันนี้เราอยู่กับรถยนต์รุ่นอะไรนะครับ ไม่ต้องสงสัยมีตัวนาฬิกาอนาล็อกแบบนี้มีโลโก้ตรีสูตร แล้วก็ดีไซน์ที่เขาเป็นแบบอานม้าแบบนี้นะครับ เป็นสมมาตรหันเข้าหากัน แล้วก็สีเป็น two-tone สีแดงแบบนี้เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับเขาคือ New Maserati Levante ตัว Hybrid เพิ่งเปิดตัวสดๆร้อนๆเมื่อช่วงมิถุนาที่ผ่านมาวันนี้เรามาทริปทดสอบนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมรอบคันกันว่าเป็นยังไง แต่แอบบอกก่อนคุณผู้ชมว่าชื่อเต็มๆเขาเนาะ New Maserati Levante Hybrid ราคาเริ่มต้น 7,990,000 บาท แต่คันนี้ไม่ใช่ 799 นะ ตัว Standard ตัวเริ่มต้นเนี่ยพื้นฐานคือ 799 แต่คันเนี้ยอย่างแรกเลย ห้องโดยสาร two-tone แดงดำแบบนี้ stitching ดำใช่ไหมอันนี้ก็เพิ่มมานะครับ หัวพนักพิงศีรษะตรงนี้ที่เป็นลายปักสีดำแบบนี้ก็เพิ่มมา แอบบอกว่าไอ้ปักแบบเนี้ยนะครับ4หัวนะ หลักแสนนะครับพอรถ standard เขาไม่ใช่ลายปักจะเป็นแบบหนังนูน อันนี้ก็เพิ่มเติมมาเดี๋ยววันนี้เราพาชมกันซึ่งคันนี้เขาบอกมาว่าสนนราคาทั้งสิ้นน่าจะตกราวๆ9เหยียบ 9 ล้านได้นะครับเป็นอย่างไรน่าสนใจขนาดไหนมีการปรับเปลี่ยนจาก model year 2022 มีอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปชมกันนี่ layout ใหม่หน้าจอใหม่ จอกลางใหม่โอเคดับรถก่อนเปิดประตู นี่ ยังรอเลย New Maserati Levante นะครับรถ SUV ที่มีเอกลักษณ์ความเป็นอิตาลี และก็หลาย ๆ อย่างเนี่ยมี DNA ความเป็นรถฟอร์มูล่าหรือรถแข่ง นี่น่าดุเหมือนเดิม ชวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับช่อง Cokey P ผู้ชมวันนี้เราอยู่กันนี่เลยนะฮะด้านหลัง New Maserati Levante ตัว Hybrid นะครับราคา Standard หรือราคาเริ่มต้นของเขาเนี่ย 7,990,000 บาท แต่คันนี้มีการเพิ่มเติมหลากหลายอย่างเหมือนกัน เขาบอกว่าคันนี้น่าจะจบประมาณ 9 นิด ๆ นะครับแต่เดี๋ยวเรารีวิวให้ชมกันว่าเจ้า New Maserati Levante Hybrid เนี่ยมีอะไรแตกต่างจากรุ่นเก่าบ้าง แล้วก็ความเป็น Model Year 2022 เนี่ยมีการปรับเปลี่ยน detail Maserati เนี่ยนะครับเขามีเอกลักษณ์ความเป็นอิตาลีอยู่แล้วนะครับแต่ก็มีการปรับให้มันดูล้ำยุคล้ำสมัยมากขึ้น น่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวพาไปชมกัน แล้วก็เช่นเคยคุณผู้ชมนะในส่วนของซุปเปอร์กาแฟนะครับเขามีผลิตภัณฑ์ใหม่ซุปเปอร์คลาสสิกกาแฟดำ 100%ปลุกความเข้มให้คุณตื่นมาสู้ต่อ
ซุปเปอร์คลาสสิกด้วยโรบัสต้า 100%กาแฟดำสำเร็จรูป เข้ม กลมกล่อมซุปเปอร์คลาสสิกเข้ม
นะเพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าเราไปดูรีวิวรอบคัน New Maserati Levante Hybrid ราคาเริ่มต้น 799 กันเลยครับ นี่คุณดูโลโก้นะครับตรีศูนย์อันนี้ แล้วก็หน้าตาแบบนี้นะฮะถ้าเกิดใครเป็นแฟน Maserati เนี่ยคุณรู้อยู่แล้วนะฮะเอกลักษณ์ดีไซน์ DNA ความเป็น Maserati เนี่ยแม้ว่าจะเป็นตัวถัง SUV หรือเป็นรถซีดาน หรือว่าจะเป็นรถเก๋งหรือรถอะไรก็ตามนะครับเขาจะมีเอกลักษณ์นะไฟหน้ากระจังหน้าที่ดูดุดันนะครับความเป็น Maserati รถแบรนด์จากอิตาลีแท้ๆเนี่ยนะครับตำนานกว่า 108 ปีนะครับมีการปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆ แล้วก็ จุดเริ่มต้นเขาคือรถแข่ง เพราะฉะนั้นการขับขี่เรื่อง performance ได้อยู่แล้ว handling ช่วงล่างพวงมาลัยได้อยู่แล้วนะประสานกับความหรูหราแบบอิตาลีนะครับในส่วนของรุ่นนี้นะครับเป็น model year 2022 Levante ซึ่งเขาก็เป็นตัวไฮบริดมีการปรับเปลี่ยนหลายอย่าง แล้วก็มีจุดที่เป็นความเป็น model year 2022 หลายอย่างเช่นเดียวกันนะเดี๋ยววันนี้เราพาชมกันเรามาดูด้านหน้าตรงๆกันก่อน ในส่วนของรุ่นนี้นะครับก็ความเป็น SUV ตัวถังใหญ่นะครับในส่วนของมิติตัวถัง Dimension คันนี้รวมๆแล้วเนี่ยคือใหญ่โตกว้างขวางเลยนะครับเดี๋ยวผมพูดถึงตัวเลขให้ฟังกันว่าคันนี้เป็นอย่างไร Dimension โดยรวมนะครับ New Maserati Levante คันนี้นะความยาวอยู่ที่ 5,005 มิลลิเมตรนะครับความกว้าง 1,981 มิลลิเมตรความสูง 1,693 มิลลิเมตรแล้วก็ Wheelbase หรือระยะฐานล้อเนี่ย 3,004 มิลลิเมตร ยาวมากนะ แต่ผมบอกก่อนว่าเขายาวจริง แต่เขามีจุดประสงค์ในการขยาย wheelbase เนี่ยคุณจะเห็นสังเกตเห็นว่าล้อหลังกับล้อคู่หน้าเนี่ยห่างกันเยอะมาก แต่เขาไม่ใช่ long wheelbase นะครับเขาพยายามจะให้ตัวรถเนี่ยนะครับมีความสมมาตรที่สุดนะครับจุดศูนย์ถ่วง balance ตัวรถเนี่ย50-50 ที่สุด เพราะฉะนั้นคุณสังเกตดูไหมนี่ position คนขับจะอยู่เกือบกึ่งกลางรถนี่เรื่องการ balance น้ำหนักต่างๆ เขาบอกว่ามันจะดีที่สุดนั่นเองนะนี่คือดีไซน์หลักการดีไซน์ของ Maserati นะครับแม้ว่าจะเป็น SUV แต่เขาบอกว่ามันมีความสปอร์ตมันเน้นการขับขี่เรามาดูเรื่องของดีไซน์ตอนหน้ากันก่อน power dome ของตัวฝากระโปรงคุณจะสังเกตว่ารถเขาจะเหมือนรถสปอร์ตหน้ายาวมากนะครับเส้นตรงนี้ยกขึ้นมา เป็นเหลี่ยมสันของฝากระโปรงนะครับตรงกลางก็ยกมาอีกเส้นหนึ่งนะจะโหลดกับตัวโลโก้อันนี้เป็น CI ใหม่ของ Maserati ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะมีขอบที่เป็นสีแดงนะครับแต่พอเป็น model year 2022 เนี่ยโลโก้ Maserati จะเป็นแบบนี้หมดแหละไม่ว่าจะเป็นไฮบริดไม่ว่าจะเป็นตัวเบนซินนะครับจะเป็นโลโก้แบบนี้ทั้งหมดเนาะ ชุดโคมไฟหน้านี้เป็นตัว Adaptive Matrix LED เปิดปิดปรับสูงต่ำออโต้นะครับไฟเลี้ยวอยู่ด้านบน แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยนะครับคุณสามารถเปิดแบบออโต้ได้เลย แล้วเวลาเราไปทางมืดๆเขาจะปรับสูงออโต้แล้วพอเขาจับได้ว่าด้านหน้าจะมีรถหรือมีคนขับสวนมาเขาจะ dim ลงเขาจะแหวกได้ อันนี้คือความชาญฉลาดของ Adaptive และ detail ภายในโคมคุณดู นี่มีเขียน Maserati เป็นฟอนต์แบบนี้ด้วย ด้านล่างตรงนี้ไฟตัดหมอก LED แสงสีขาวนะครับ กระจังหน้าตรงนี้มีความเว้าเข้าไป แล้วก็มี detail ที่เป็น3มิติ อันนี้เป็นงานโครเมียม นะเป็น 3 มิติตรงนี้แล้วก็รุ่นนี้มีกล้องมองรอบคัน 360 องศา ซึ่งมันเป็นออปชันถ้าเป็น 799 Standard เนี่ยจะเป็นกล้องหลังอย่างเดียว โลโก้ Maserati มีฝาปิด เพราะฉะนั้นมีระบบเรดาร์นะฮะ Adaptive Cruise นะฮะแล้วก็ Lane Keeping ต่างๆ ครบ ADAS ครบนะซึ่งอันเนี้ยเป็นออปชันเพิ่ม ถ้าเป็นตัว 799 เนี่ยจะไม่มีจะมีแค่ Cruise Control เฉยๆเนี่ยมีความเป็น 3 มิติส่วน Air Vent ตรงเนี้ยเวลาสตาร์ทรถเขาจะเปิดได้นะตอนนี้เขาปิดอยู่นะครับช่อง Air Intake ด้านหน้าตรงนี้ เป็นครีบลักษณะแนวนอนมีชิ้นโครเมียมมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับตรงนี้เป็น Air Intake เข้าไปมีเซ็นเซอร์มา ลิ้นตรงนี้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถทั้งหมด สีเงินจุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนอยู่ด้านล่างแบบนี้เลยนะครับด้านหน้าตรงๆประมาณนี้เนี่ยยังมีความดุดันนะ ผมว่าหน้าตาเขาดุดีนะเหมือนคนทำหน้าบึ้งตลอดเวลา ซึ่งมันก็ผนวกกับความหรูหรา ในส่วนของโป่งซุ้มล้อรุ่นนี้ สีเดียวกันกับตัวรถนะครับและล้อ standard ของ Maserati Levante Hybrid เนี่ยจะเป็นล้อลวดลายแบบนี้ขนาด 19 นิ้วนะครับรัดด้วยยาง 265 50 R19 คาลิปเปอร์เบรกสีแดงเนี่ยอันนี้เพิ่มเติมมานะ เพราะ standard ของรถเนี่ยนะครับจะเป็นสีน้ำเงินเนาะมีเขียน Maserati แล้วก็ดิสเบรก4ล้อ คุณสามารถเพิ่มออปชันได้นะ อันนี้ล้อ standard 19 คุณสามารถเพิ่มเป็น 20 21 22 ได้สูงสุดคือ 22 ซึ่งมันจะเต็มมาก ภายในโป่งซุ้มล้อมีการเก็บงานอย่างดี หายห่วงได้นะครับ ช่วงล่างเป็น Air Suspension หรือถุงลม ปรับสูงได้ 2 ระดับ ปรับเตี้ยได้ 2 ระดับนะครับ และ Air Vent ตรงนี้ตัวช่องระบายตรงนี้ บ่งบอกถึงความเป็นรถที่มี Mild Hybrid หรือมีไฟฟ้ามาช่วย แต่ไม่ใช่มอเตอร์ขับเคลื่อนนะ มีมาช่วยในการออกตัว เป็นสีน้ำเงินเป็นขอบ GT ตรงนี้มีการปรับนะครับ สมัยก่อนมันจะเป็นชื่อ Gran Lusso อะไรต่างๆใช่ไหมเดี๋ยวนี้ Maserati Model Year ใหม่ จะมี GT มี Modena นะครับ แล้วก็มี Trofeo Trofeo เนี่ยจะเป็นตัว High Performance เขา เส้นสายด้านข้างชัดเจนนี่ มัดกล้ามด้านหลังชัดเจนมาก อันนี้คือเอกลักษณ์ Maserati นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้ามีกล้องนะครับ กล้องตัว Wide Angle Camera ตัวฝาครอบกระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถ ไฟเลี้ยว LED กล้องมองรอบคันอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวโครเมียมเนี่ยรอบคัน รุ่นนี้มีหลังคาที่เป็นตัว panoramic ด้วยนะครับ มือจับเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับ ปลดล็อกล็อกรถผ่านตรงนี้ได้ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถทั้งหมด นี่คือด้านข้างตรงๆ เนี่ยเอกลักษณ์มาเซราติเห็นปะมีเส้นมาเสร็จปุ๊บ โป่งด้านหลังมีมัดกล้ามขยายไปเหมือนคนเล่นกล้ามอ่ะ เนี่ยมองมุมเนี่ยจะสวยมาก จะมีตีโป่งออกไปนะครับอ่ะจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งนอกจากตัว Air Vent 3 จุดตรงนี้ที่มีสีฟ้าแซมออกมา ความเป็นไฮบริดอีกนิดนึงนี่ เส้นตรงเนี้ยสีฟ้าถ้าเป็นรุ่นปกติจะเป็นสีเงินเนี่ยมีสีฟ้านิดนึงนะครับล้อด้านหลังสเปคเดียวกันกับตอนหน้าเลย 26550 R19 ดิสเบรก4ล้อเหมือนกัน การเก็บงานภายในโป่งนี้คุณดู นะครับภายในโป่งแบบนี้ ก็จะมีสีดำคลุมมาอย่างดีนะครับแต่มัดกล้ามเนี่ยผมชอบมาก นะครับตรงนี้เป็นโครเมียมตัวเสา C นะมีมานิดนึงเสาอากาศเป็น shark fin แบบนี้แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังนะครับเป็นสีเดียวกันกับตัวรถมีไฟเบรกนิ้วที่ 3 มีกระจกหลังที่เป็นตัวไล่ฝ้านะฮะแล้วใบปัดน้ำฝนมีมาให้ขอบตรงนี้สีดำแซมมาช่วยให้ทัศนวิสัยต่างๆเนี่ยมันดูเป็นกระจกที่ใหญ่แต่จริงๆเนี่ยมันเป็นทรงสปอร์ต อีกอย่างหนึ่งสำหรับตัว Levante ตัว Model Year 2022 ไฟท้ายดีไซน์ใหม่ นี่จะเป็น LED เต็มระบบและถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยตรงนู้นน่ะนู่น ไม่รู้เห็นหรือเปล่ามันจะเป็นดีไซน์ที่มันยังไม่ใช่ LED เต็มระบบแต่เนี่ย LED เต็มระบบ นะครับผนวกกับเส้นโครเมียม LED Light Guide มาจรดตรงนี้ LED ด้านล่างตรงนี้เป็นโคมใสรมดำโลโก้ Levante อีกอย่างหนึ่งอันนี้เป็น detail เล็กๆน้อยๆ ฟอนต์คำว่า Maserati ตรงนี้ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยไอตัว A ตัวอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเกือบเท่า M แต่หลังจากเนี้ย model year ใหม่เนี่ย M จะใหญ่สุดที่เหลือจะเป็นเหมือนตัวเล็ก เนี่ยเล็กๆน้อยๆโครเมียมมี จรดตรงนี้มีกล้องมองด้านหลัง รถ standard มีกล้องหลังแต่รถรุ่นนี้เพิ่ม option เป็นกล้องรอบคัน ฝาท้ายไฟฟ้าเตะเปิดปิดได้นะครับด้านหลังตรงๆคุณดู clean ขึ้น เนี่ยดูหรูดู clean ขึ้นแล้วก็กันชนด้านท้ายมีไฟทับทิมมีเซ็นเซอร์รอบคันมีท่อออกคู่ออกจริงด้วยคุณดู ซึ่งคันนี้คุณผู้ชมถ้าเกิดคุณขับเป็นโหมด normal เนี่ยมันจะเปิดท่อแค่ฝั่งนี้แต่ถ้าเกิดคุณปรับเป็นโหมดสปอร์ตวาล์วเปิดเสียงเปลี่ยนจริงด้วยเดี๋ยวเราสตาร์ทได้ฟังกัน นะครับด้านล่างของช่วงล่างนี่เป็นแบบนี้ ช่วงล่างถุงลมนี่คือทั้งหมดของภายนอก หลักที่เปลี่ยนนะ model year ใหม่ไฟท้ายใหม่พอเป็นไฮบริดมีสีฟ้าแซมแล้วก็มี detail เล็กๆน้อยๆเปลี่ยนมันดูล้ำขึ้นแต่มันก็มีเอกลักษณ์ความเป็นมาเซราติทีนี้เราไปดูภายในกันต่อแต่ก่อนไปดูภายในผมขอสตาร์ทรถ ฟังเสียงกันดีกว่าว่าสตาร์ทแล้วเป็นไงอ่ะนี่ 3 2 1นี่คือเสียงโหมด normal ไม่ได้ลั่นมาก ใช่ไหมพอเราปรับเป็นโหมดสปอร์ต นี่ วาล์วเปิดเสียงเริ่มเร้าขึ้น อ่ะเราไปฟังเสียงกันดีกว่า โอเคเราฟังเสียงเรียบร้อยใช่ไหมทีนี้เดี๋ยวเราเปิดระบบไฟหน้าให้ดู ปรับเป็นโหมดปกติก่อนเปิดไฟฉุกเฉิน เปิดไฟหน้านะครับ โอเคไป นี่คือระบบไฟทั้งหมด นะครับ ฝาครอบกระจกมองข้างเป็น LED มีกล้องมองรอบคัน นะครับ ส่วนชุดโคมไฟหน้าตรงเนี้ย ตรงนี้มี 3 รูใช่ไหมด้านข้างตรงนี้ก็มี 3 เนี่ยความเป็น ฟรีศูนย์นะแล้วก็ชุดโคมไฟหน้าเป็น Adaptive นะฮะ เปิดปิด และตรงเนี้ย มันจะเปิดปิดเอง มีการส่องสว่างด้านข้าง เส้นตรงนี้คือไฟเลี้ยว LED แต่ถ้าเกิดคุณปิดไฟเลี้ยว มันก็จะเป็น daytime running light ด้านหน้าตรงเวลาเปิดไฟ เหมือนคิ้วคนป่ะ เหมือนคนทำคิ้วขมวดป่ะ นี่แบบนี้เลยอ่ะเรามาดูไฟหลัง นะครับ ไฟด้านหลังเป็น LED เต็มระบบ LED Light Guide เนี่ยสวยขึ้น เห็นป่ะ มันดีไซน์จะหลดกับตัวโครเมียมนะ มาออกตรงนี้ ไฟเลี้ยวเป็น LED สวยขึ้นนะ ผมว่า มันมีความล้ำขึ้นอ่ะ เนี่ย LED Light Guide สวยขึ้นเยอะเลย แล้วก็ฝาท้ายนะครับ มีระบบ Kick Sensor คุณสามารถเปิดแบบนี้ก็ได้ หรือคุณพกกุญแจไว้ที่ตัว คุณเตะไปตรงกลางก็เปิดได้ แต่คุณต้องพกกุญแจ นะครับเปิดไฟฟ้าออกมาแบบนี้ด้านหลังถ้าเกิดคุณ ยกเบาะขึ้นมาแบบนี้ความจุจะอยู่ราวๆ 580 ลิตร แต่ถ้าเกิดคุณพับเบาะทั้งหมดเอาแผ่นตรงนี้ออก1,000กว่าลิตรสบายๆ ใหญ่มากนะครับ ยกมาตรงนี้ ไอ้ตรงเนี้ยมันสามารถเกี่ยว สีแดงเนี่ยเกี่ยวแบบนี้ไว้ใช่ไหมเพื่อคุณแบบ service ต่างๆ แล้วก็รุ่นนี้มีความเป็น Mild Hybrid คือด้านหลังเนี่ยมันจะมีแบตขนาด 48 โวลต์นะฮะ ยกตรงนี้ออกนี่ อันนี้คือแบตที่เกี่ยวกับ Mild Hybrid นะ แต่แบตตรงเนี้ย 12 โวลต์เนี่ยก็ใช้งานในระบบไฟของรถปกติ Mild Hybrid อันนี้ไม่ได้เป็นมอเตอร์ที่มาช่วยขับนะ เป็นการช่วยออกตัวเป็น e-boost เฉยๆ พูดให้เข้าใจง่ายๆ เหมือนตัว Turbo Charge นะครับที่มาช่วยในการออกตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอความเร็วถึงรอบต่างๆ ก็จะเป็นการทำงานของตัวเทอร์โบปกติ นี่เอาลง มีที่เกี่ยว แล้วเวลาปิดนะผู้ชมคุณกดตรงนี้ได้ รถปกติที่คุณเคยใช้กันเนี่ย ฝาท้ายไฟฟ้ามันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอยู่ตรงนี้ตรงนี้ อันนี้ไม่มีนะ คุณต้องกดตรงนี้เอาแล้วรอแป๊บหนึ่งดูนะ3 2 1รอแป๊บหนึ่ง มี delay นิดนึงนะครับ ก็ให้เพื่อให้คนกดเนี่ยเดินถอยออกมา อ่ะทีนี้เราไปดูภายในกันต่อว่าเป็นไง นี่เสียงอย่างกระหึ่มเลย แม้ว่าจะเป็นเครื่อง CC น้อยลงนะ เอกลักษณ์เสียง exhaust เขายังชัดเจน เปิดประตูออกมาผู้ชมลืมพูดไปประตูเป็นประตูดูดด้วย ซึ่งมันก็เป็น option นี่ ปิดไม่สนิทประตูดูดเอง ทั้ง 4 บาน กระจกนะฮะ ตัวประตูเป็นแบบ frameless ก็คือไม่มีขอบ แบบนี้แล้วก็ด้านบนเป็นหนังคุณภาพดีแบบนี้ หนังตรงนี้ก็เป็น option สีก็เป็น option นะตรงนี้เป็น memory ของเบาะ 2 จุด stitching สีแดงเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวด้ายสีดำตัวนี้เป็น gloss black มือจับแบบนี้ กระจกลงไฟฟ้าเป็นแบบ one step 4 บานเลย กดทีเดียวลงสุด ที่ปลดล็อกที่ล็อกรถที่ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าที่พับกระจก เครื่องเสียงก็เป็น option ถ้าเป็น standard จะไม่มีแบรนด์นะแต่คุณสามารถเพิ่มเป็น Harman Kardon ได้นะฮะ ที่วางขวดมาต่างๆแบบนี้ ทุกจุดที่คุณจะสัมผัสเนี่ยมันจะเป็น Soft touch หมดเลย จะไม่มีพลาสติกแข็งๆบันไดข้างเขียน Maserati นะฮะที่พักเท้าแป้นเบรกแป้นคันเร่ง ที่ปรับไฟหน้าออโต้ตรงนี้ ปุ่ม push start อยู่ด้านขวา ตรงนี้ก็เป็นหนังทั้งหมด เบาะนั่งสีแดงอย่างที่บอกว่าตัวพนักพิงศีรษะเนี่ย ปักแบบเนี้ยเป็น option ด้วยนะครับ ปรับไฟฟ้าเป็นสีแดง สีแดงเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มาเซนะ คือ มันจะไม่เหมือนแบรนด์อื่นนะครับ มันเป็นแดงที่คุณต้องมาเห็นจริงๆเนี่ย และนี่คือมุมมองของภายใน มันก็เป็นหรูในรูปแบบแบบอิตาลีอ่ะนะ ปรับไฟฟ้าด้วยทีนี้เราไปนั่งข้างในกันดีกว่า อ่ะขึ้นมา ปิดประตูดูดิประตูดูด อ่ะปิดไม่สนิทดูดิ กึ๊กเห็นนะปิดให้นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของภายในกันนะครับ ดีไซน์ภายในเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นแบบอานม้าเห็นปะมันเบ้าเข้ามาว่าเข้ามามีนาฬิกาที่เป็นอนาล็อก ตรงนี้เป็นตัวระบบ แอร์เหมือนกันนะครับปล่อยมาด้านบนเปิดปิดได้เนี่ยดีไซน์ของความเป็น Maserati Model Year ใหม่ ตรงนี้ layout เปลี่ยนนะช่องแอร์เปลี่ยนนะครับหน้าจอตรงนี้จากเดิมมันจะเว้าเข้าไปใช่ไหมอันนี้ยื่นออกมา แล้วก็ขนาดใหญ่ขึ้น อันนี้ประมาณ 10 นิ้วใช่ไหม แล้วก็ฟอนต์ interface ต่างๆเป็น Android เต็มระบบ แต่คุณสามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ แต่ก่อนมันจะเป็นสีออกแนวฟ้าๆใช่ไหมอันนี้จะเป็นสีดำแล้วมันจะชัดขึ้นแล้วมันสวยขึ้น เดี๋ยวผมลองเปิดกล้องให้ดูกล้องโคตรชัดเลยนะครับแดชบอร์ดด้านหน้าตรงนี้ เป็น gloss black ช่องแอร์ด้านล่างตรงนี้เป็นหนังเป็น soft นี่ทั้งหมดเลย ภายในจะบุอย่างดีมีไฟ บุเป็นสักหลาดอย่างดี นะครับ อันนี้คือจุดที่เปลี่ยนอย่างแรก คุณดูจอนะ คุณดูการใช้งาน เนี่ย smooth ลื่นไหลเห็นป่ะ เออ จอมันดี คือมันจอมันชัดขึ้นจริง ๆ และคุณดูกล้องหลัง ผมลองเข้าเกียร์ R ให้ดู นี่ คุณดูกล้องหลัง นี่เซ็นเซอร์ทำงาน นี่กล้องมองรอบคัน อันนี้กล้องด้านหน้า จะปรับมุมกล้องหลัง เนี่ย โคตรชัดเลยคุณดู มุมหน้า เนี่ย ดูดิ แล้วเส้นตรงเนี้ยหมุนตามพวงมาลัย โคตรชัด โคตรชัดยอมรับนะ เดี๋ยวเราเล่นเกียร์ให้ดูต่อ ถัดมาสิ่งที่เปลี่ยนอีกอย่างชุดมาตรวัด อันนี้เป็นเข็มปกติมีโลโก้ Maserati ความเร็วสูงสุดทำได้ถึง 310 กิโลเมตร อันนี้ที่มาตรวัดนะ แต่จริงๆประมาณ 200 กว่า ใช่ไหมอันนี้วัดรอบจอกลางนี่เปลี่ยน interface จากเดิมๆสีฟ้า อันนี้เป็นสีดำ แล้วก็มีการโชว์เรื่องของแบตเตอรี่ต่างๆ เพราะคันนี้มันเป็น Mild Hybrid นะครับ ปรับตรงไหน ปรับตรงนี้ Multifunction ฝั่งขวา เนี่ยโชว์อะไรก็โชว์ไป โชว์ความเร็ว โชว์เรื่อง ระบบต่างๆ Start Stop ใช่ไหมเนี่ย แล้วผมชอบเนี่ย Drive Mode มันจะโชว์หมดเลยว่าตอนเนี้ยขับคู่ขับหลัง 100% ขับล้อคู่หน้าคู่หลัง 50 50 อะไรแล้วแต่โหมดด้วย แล้วบอกหมดเลยตอนเนี้ยด้านหน้าขับ 20 ด้านหลังขับ 80 อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ตรงนี้คือตัวมาตรวัดหม้อน้ำตรงนี้ถังน้ำมันตำแหน่งเกียร์โหมดการขับขี่ อันนี้รถเพิ่งวิ่งมา 32 โล รถใหม่เอี่ยมๆมาจากอิตาลีเลย นะครับหลักๆเปลี่ยนประมาณนี้ ซึ่งมันดีขึ้นนะด้านล่าง Air Auto 2 โซน ปรับตรงนี้ได้ตรงนี้ได้ อันนี้แรงลม Air Auto ปรับตรงนี้ได้เนี่ยดันขึ้นดันลงได้ทั้งหมด แล้วจอมันดีขึ้น ส่วนด้านล่างตรงนี้คุณผู้ชม คุณกดปุ๊บ สไลด์ขึ้นไป มีตัว ที่วางของเป็น USB มีช่อง SD card แล้วก็วางของได้มีไฟ วางสมาร์ทโฟนได้แต่ไม่ลึกมากนะครับ แล้วก็เวลาจะปิดล่ะ ดันลงมา ก็จะเป็น gloss black อันนี้ก็ option ก็มี คุณสามารถเปลี่ยนเป็น detail คาร์บอนได้ใช่ไหมถัดลงมาฐานเกียร์ตรงนี้เป็น gloss black กดปุ๊บ ช่องวางแก้ว 2 จุด ที่จุดบุหรี่ 1 จุดแล้วเวลาปิดก็จะเป็น gloss black แบบนี้ กดอีกทีเปิด ตำแหน่งเกียร์นี้เป็นจอยสติ๊กเป็นไฟฟ้านะครับ ตอนนี้เข้าเกียร์ P อยู่โดยการกดปุ่มนี้ ถ้าอยากจะขับรถนะ คุณบีบด้านหน้า ดันลงสุดเป็นเกียร์ D อันนี้คือพร้อมออกและเซ็นเซอร์ทำงานใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณอยากจะ shift เกียร์เองเป็น manual คันเนี้ยนะครับเป็นเกียร์ ZF 8 speed คุณตบไปทางซ้าย นี่ change ขึ้น change ลงได้นะครับ กลับมา D ปกตินะครับ อยากเข้าเกียร์ว่างดันเฉยๆเข้าเกียร์ N นี่เป็นจอยสติ๊กแบบไฟฟ้า ถ้าจะเข้าเกียร์ R บีบด้านหน้าดันขึ้น เข้าเกียร์ R ถอยหลังกล้องติด และถ้าเกิดอยากจะเข้า parking หรือเกียร์ P กด จบ นะโลโก้ Maserati มี แล้วตรงเนี้ยยุบยับเลยคืออะไร traction control นะครับ off road พอกดเสร็จปุ๊บ รถคันเนี้ยมันเป็นระบบ ช่วงล่างแบบถุงลม พอกด off road เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้น1 step ถ้าเกิดคุณกดอีกทีนึง มันจะขึ้นอีก step คือรถสูงสุดเนี่ยจาก standard สูงขึ้นได้อีก 4 เซน เพราะฉะนั้นคุณขับสบายๆ ICE ก็จะเป็นโหมดขับแบบพื้นลื่นๆนะครับ อันนี้เป็นโหมดสปอร์ตก็จะเตี้ยลง ช่วงล่างอันนี้ถ้าเกิดคุณปรับเป็นโหมดการขับขี่แบบ comfort หรือ normal ใช่ไหมคุณกดตรงนี้ช่วงล่างมันก็จะเป็นสปอร์ตก็จะตึบขึ้น เบรกมือไฟฟ้า อันนี้คือที่ปรับช่วงล่างเองเนี่ยดันขึ้น พอมันกระพริบอย่างเงี้ย คือมันกำลังขึ้น1 step กดอีกทีนึง ขึ้นสูงสุด แต่มันจะค่อยๆขึ้น เนี่ยคุณดูด้านหน้ามันสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ย รู้สึกได้ว่าด้านหน้าเนี่ยเริ่มแล้ว โดยการทำงาน ช่วงล่างหลังจะสูงขึ้นก่อน และหน้าค่อย drift ขึ้น นี่คือสูงสุด เนี่ยสูงสุดแล้ว เนี่ยแล้วหน้าจอบอก off road ระดับ 2ทำงานเรียบร้อย ประมาณนี้ อันนี้คือ volume อันนี้คือที่ปรับต่างๆ แล้วก็ไฟฉุกเฉิน เสียงประมาณนี้นะเปิดเท้าแขนมา 2 ฝั่ง มีตัว power outlet นะครับ มีตัวที่วางของต่างๆ เฮ้ยนี่ลึกนะ เปิดปิดทีละด้านได้ แล้วก็ด้านบนกระจกมองหลังตัดแสงออโต้ ไฟ ภายในห้องโดยสารเป็น dim แบบนี้ เป็น warm light นะครับ ม่าน สลูปเปิดปิดไฟฟ้าได้ กดตรงนี้คือเปิดปิดม่าน กดตรงนี้คือเปิดกระจก นี่คือปิด นี่คือเปิด อันนี้คือเปิดฝาท้ายกดค้างนะที่บังแดดตรงนี้ก็เป็น soft อย่างดี มีไฟมีกระจก คนขับก็มีไฟมีกระจก นี่ ครบเลย นะครับ มากันต่อในส่วนของพวงมาลัยคันนี้คุณผู้ชม พวงมาลัยมาเซราติเนี่ยก็จะเป็นหนังอย่างดีนะครับ มี grip มาให้ขนาดกำลังพอดีมือแต่ที่ผมชอบเลยคือนี่ paddle shift ติดอยู่ที่คอแล้วโคตรใหญ่เลย นะครับก้านไฟอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาคืออะไรฝั่งขวาไม่มีมีก้านฝั่งเดียวเพราะว่าอะไรเพราะว่าระบบปัดน้ำฝนเขา auto อยู่แล้วนะครับแล้วมันก็ปรับตรงนี้ทั้งหมด นะฮะพวงมาลัย multifunction อันนี้คือ lane keeping ออกนอกเลนแจ้งเตือนดึงกลับ Adaptive Cruise อะไรต่างๆอันนี้เป็น option เพิ่มต้องเพิ่มเงินนะครับส่วน Hill Descent เนี่ยลงทางลาดชันเขาดึงให้นะครับมีมาอยู่แล้วโลโก้ Maserati นะครับอันนี้ฝั่งนี้ก็วางสายรับสายแล้วปรับหน้าจอ เนี่ยพวงมาลัยกำลังดีเลยกำลังสวยเลยคุณดูดินั่ง Maserati Levante Hybrid โอ้โหโคตรเท่นะครับดูมุมนี้พอมันเป็นสีแดงเนี่ยมันดูหรูนะแล้วคุณเห็นโลโก้ Maserati รู้สึกเลยว่ามันรวยแต่รวยในอีกรูปแบบหนึ่งอ่ะมันจะไม่เหมือนเบนซ์เหมือน BM อ่ะมันจะดูเป็นแบบเสียๆหน่อยใช่ไหมในมุมมองของพี่พีนะทีนี้เราไปลองนั่งเบาะโดยสารตอนหลัง wheelbase เขา3เมตรจริงแต่เขาไม่ได้แบบว่าเป็น long wheelbase ที่เน้นการนั่งจริงเขาจะเน้น balance ตัวรถเดี๋ยวไปลองดูซิว่ามันจะนั่งสบายหรือเปล่าไปกันครับ นี่ออกประตู นี่คุณดูนะ ดูข้างนอกนะประตูหลังนะ เวลาเปิดออกมานะครับ ประตูดูดด้วยด้านหลังก็เป็น frameless นะฮะแล้วก็ตัว ประตูเนี่ยอันนี้จะเป็นตัว soft ทั้งหมดสีแดงมือจับ นะครับตรงนี้ที่ปลดล็อกล็อกรถทั้งหมดแล้วก็เบาะหลัง detail เหมือนตัวด้านหน้าสีแดงมีตัวตรีศูนย์มีตัว ISOFIX คุณสามารถปรับการเอนได้เนี่ยปรับการเอนได้ปรับองศาได้ นะครับเดี๋ยวเราไปลองนั่งกันดูซิว่าตอนหลังเป็นไงตอนหน้าคือนั่งเซ็ตใช้งานจริง นี่คือมุมมองของตอนหลังเห็นป่ะมันมีความสมมาตรมันมีความวัยรุ่นมากขึ้นด้านหลังมีตัว power outlet มี USB 2 จุดเปิดปิดได้ ช่องแอร์ 2 จุดนะครับแล้วก็ด้านหลังเป็น hard case เปิดออกมาเป็นตะข่าย นะครับหลังคาข้างบนเป็น panoramic นะฮะแล้วก็มือจับ มีไฟ นะครับส่วนที่นั่งเนี่ย พอดึงลงมาก็เป็นที่เท้าแขนมีวางแก้ว 2 จุดซึ่งถามว่านั่งแล้วเป็นไงดูดิ ใช้ได้นะคือ headroom เหลืออยู่นะส่วน legroom เนี่ยอาจจะไม่เยอะมากพูดตรงๆในความเป็น3เมตรเนี่ย เขาไม่ได้เน้นว่าห้องโดยสารต้องยาวเขาเน้นว่าให้เบาะคนขับเนี่ยมันมาอยู่กลางรถที่สุดหน้ายาวท้ายสั้นมันเป็นรถสปอร์ตในรูปแบบ SUV อ่ะแต่มันก็พอนั่งได้อยู่นะครับไม่ได้เล็กแต่ถามว่ามันโปร่งมากไหมไม่ได้มากนะแต่มันดูเท่ไงมันดูเป็นแบบเสี่ยทีนี้เราไปดูเริ่มขุมพลังกันต่อว่าเป็นอย่างไรไปครับ ก่อนไปดูขุมพลังผมดับรถก่อนนะครับนี่ ดับรถก่อนเปิด โอเคนะนี่เรามาดู ใต้ฝากระโปรงกันเป็นโช้คอยู่แล้วตามสไตล์นี่ยกขึ้นมาโอ้โห รถหน้ายาว นะครับมีโช้คมาให้ครบแล้วก็เวลาจะเปิดฝากระโปรงเนี่ยอยู่ตรงกลางสีเหลืองดันออกไปห้องเครื่องดีไซน์สวยแม้ว่าจะเป็นภายในห้องเครื่องนะผมว่าเขาก็เน้นการดีไซน์เหมือนกันเห็นป่ะ มีแผ่นปิดมีโลโก้มีคำว่า Maserati นะฮะแล้วก็รุ่นนี้เป็นขุมพลังใหม่แต่ก่อนคุณจะคุ้นชินกับพวก V6 ใช่ไหมเครื่องใหญ่ๆ CC เยอะๆแต่ครั้งเนี่ยเขาก็เปลี่ยนตามเทรนด์คือ Downsizing ลงมานะครับเป็นเครื่อง 2.0 4 สูบ แต่เขาเอาตัว Mild Hybrid มาเพิ่ม ซึ่งพอมาดูเรื่องภาพรวม performance แล้วมันก็ไม่ได้ต่างกับเครื่องใหญ่ ๆ เลย แถมน้ำหนักเบาลงด้วยนะครับคุณก็ได้เรื่องการปล่อยก๊าซมลพิษที่มันน้อยลง แล้วก็ประหยัดขึ้น แต่จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้เน้นประหยัด Mild Hybrid เขามาช่วยให้มันขับขี่ได้สนุกเหมือนเดิมแม้ว่า CC จะน้อยลงนะสเปคของเขาคุณผู้ชมรุ่นนี้มาพร้อมเครื่องเบนซิน 4 สูบ แถวเรียงขนาด 2.0 ลิตรนะครับ เป็นตัว Multi Air System Direct Injection พ่วงเทอร์โบ มีขุมพลัง Mild Hybrid ไม่ได้เป็นมอเตอร์ช่วยขับนะ เป็นมอเตอร์นะมาช่วยในการเพิ่มเติมนะในส่วนของการขับขี่รอบเดินเบานะครับหรือรอบต่ำนั่นเองหรือ e-boost นั่นเองนะครับพละกำลังรวมคันนี้330 แรงม้าที่ 5,750 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 450 นิวตันเมตรที่ 2,250 ถึง 4,000 รอบต่อนาที เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดเป็นของ ZF นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อด้วยเป็น Q4 นะ Q4 All Wheel Drive นั่นเองนะครับ ก็ลองขับมาแล้ว เดี๋ยวรอชมอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้เราพามาชมรอบคันกันว่าเป็นไง โดยรวมห้องเครื่องเท่นะฮะลองปิดฝากระโปรงดูซิเป็นไง ลองนะ 3 2 1 โอ้โห นี่ แน่น ๆ เลย และนี่คือทั้งหมดของ New Maserati Levante Hybrid นะครับ ราคาเริ่มจริงอ่ะ799 แต่คันเนี้ยเพิ่มออปชันหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภายในภายนอกนะครับ ลองดูแล้วกันว่าคุณต้องการขนาดไหนนะครับพอล้อเนี่ยก็เพิ่มได้ถึง 22 แต่คันนี้19 ผมว่ามันก็ดูดีในระดับหนึ่งแล้ว แต่เอาจริงๆเนี่ยผมว่ากำลังสวยเนี่ยน่าจะประมาณ 20 22เนี่ยอาจจะใหญ่ไปนิดนึง แต่ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ หลักๆประมาณนี้นะครับเนี่ยด้านท้ายยังสวยเลยวันนี้ ขอตัวลาไปกับ New Maserati Levante นะครับตัว Hybrid ราคาเริ่มต้น 799 แต่คันนี้น่าจะจบประมาณ 9 นิดๆ ชื่นชอบประการใดกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง Cokey P ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ